อะไร
สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะวันนี้เรามาเก็บเห็ดดำเห็ดแตรดำนะจ๊ะ เซียนอ้อยก็เก็บอยู่จ้าเรามาดูกัน
แกให้รีบมาแล้วมีการถามเรา
ไม่ใช่
เธอจะเก็บเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาถุงมา เอาทางไหนก่อน
เก็บเห็ดผึ้ง ได้อยากถ่ายรูปก่อนได้ไหมมันสวย
ไอ้นั่นมาอยู่ไหน
นี่อยู่ในตะกร้า
ไอ้แกจะถ่ายรูปก่อนเหรอ ถ่ายก่อนดิ นั่งเฝ้าปานนี้จะเก็บเห็ดฉัน สวัสดี
เราก็เห็นเห็ดมันปู
เรารู้แล้ว
แต่เราก็
เรากลัวเขามาเก็บ
มาไม่ได้ มันสวยเนาะ
ปกติเขาจะไม่เดินใกล้กันนะถ้าเกิดไอ้นี่แกเข้าใจไหม
เราเข้าใจ ไม่ใช่คน
คนซื้อเขาคนซื้อเรานี่แหละ
เอ็น
ไม่อันนี้มันอ่อนมันสวยมันอร่อยด้วยเนี่ย
เขามาทักทาย
ไม่หรอก
<laughs>
ขนาดคุยโทรศัพท์ ยุ้มหวนขึ้นมากัน เดี๋ยวส่ง เข้าในเมืองพรุ่งนี้ ดอกสวยขนาดเนี้ย
แกจะแชร์หน้าจอให้เราเป็นไหม
แค่แบบว่า
แชร์ที่ว่าเราจะบอกแกว่าโพสต์ขายตรงไหน โพสต์ในกลุ่ม
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ถ้าโพสต์ได้ เราไปส่งที่ร้านนั้นไง เราก็จะไปให้แก
ร้านไหนวะ
อยู่ว่านตาที่แกบอกนั่นแหละ
ร้านไหนวะ ตัดลงมาเมื่อกี้เห็นไหม เห็นไหม เขาน่าจะรู้ว่าตรงนี้มันมี
เห็น
เขารีบเดินมาแต่เราเดินถึงก่อนไง
เราเห็นเห็ด
ขนาดปวดท้องเนี่ย
เราเห็นเห็ดมันปูมันสวยเนาะดอกอย่างงาม
เรียกเพื่อนมาก็ไม่มา
ไม่ถ้าเราไม่ไปมันเขาก็เก็บเข้าใจไหมเห็นแกยืนตรงนี้เราก็ ไปตรงนู้นดีกว่า
เธอจะเก็บไหมวะสันเอา ฉันเฝ้าป่านนี้ฉันไม่เก็บเธอจะให้ฉันทำอะไร เธอก็ต้องกล้าถามฉันเนาะ ฉันยืนเฝ้าตะกร้าไม่รอเพื่อนนั้นฉันเก็บ
ถ้าไม่รอ
เกลี้ยงหมดตั้งนานแล้ว
ถ่ายคลิป ก็เราห่วงเห็ดมันปูมันสวยนะ เห็นเพื่อนเฝ้าแล้วเราก็ไปก่อนเว้ย เขาจะเดินอุ้ยดอกอ่อนมากเลยเนาะ
เอาไหน
ดอกอ่อนมากเลย
อันนี้ดอกมันอ่อนมันสวย
เอาถุงมาใกล้ๆดิ
ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้นั่นแหละ บิดหน้าบิดหลังเอา เก่งแต่เป้าเปล่าวะ
แตก
แฟนเขาเก็บเห็ดดำอยู่ โอ้ย ตรงนี้เราเคยเก็บเราจำได้แล้วเนี่ย เยอะเลยนะ ดอกอ่อนปกติเรามามันไอ้นี่แล้วไง
ลืมดูหน้าจอ ต้องไปตัดออก
ปกติเรามามันแก่แล้ว
นี่ดอกอ่อนมากเลยเนาะ
ใช่
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล อร่อยเนี่ย อันนี้มันเน่าแล้วนี่มันจะ เพื่อนได้นั่งพักเพื่อนก็หายปวดท้องแล้วเข้าใจไหม <laughs> หรือว่าเห็นเห็ดก็ไม่รู้ แต่ถ้าเพื่อนเดินอีกเพื่อนก็ปวดท้อง ชีวิตฉัน
เยอะมากเลยจ้าตรงนี้
นั่งไม่ได้ตรงนั้นอะ กิ่งไม้
ออยอุตส่าห์เฝ้า เขาก็จะมา นั่นเขาก็นั่งเก็บ
นั่งเก็บตรงไหน
เห็ดดำ
อ๋อ เก็บเห็ดเหลือง
เขามีที่จอดรถเหรอ เราไปจอดตรงนั้นน่ะ
ก็จอดติดกันนั่นแหละ
นะ
แกเห็นไหมที่ว่ามันมี
ช่องเข้าไปนะ
มุดหน้าเข้าไปนะ อยากได้ก็มาซื้อค่อยเลย ตอนนี้ค่อยขายเลย จะไม่ต้องไปเก็บยากหรอก มุดเข้าไป ตรงนี้มันขึ้นทุกปีแหละ
สองไม้สองมือ แกจะเก็บไหม อยากหัว เพื่อนก็ไม่มาสักที เพื่อนก็ห่วงเนาะ หยอกอย่างงามเนาะ ถ้าเราไม่ไปนะ เขาก็ได้ไง
แสดงว่าข้างบนเขาไปมาแล้ว เขาชอบจอดรถตรงนี้ก่อนแล้วขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวอีกหน่อยเขาไปข้างบนกัน แต่เขาไม่เห็นหมดหรอกคนแก่ ไม่เหมือนเรา เรายังหนุ่ม พุนแล้ว ยอตัวเอง เอา ขาอยู่ไหน แกคงจะว่าเราเก็บอะไรนานจังเนาะ ได้เยอะอยู่นะตรงเนี้ย
เยอะดิ พุ่มยังใหญ่เลย
พุ่มใหญ่เลยอะ เพราะว่าตอนเรา ทุกปีเรามามันจะแก่แล้ว มันจะดำ อันนี้ออกน้ำตาลอยู่เลย อะไรเนี่ยแก ไม่อ้าให้เรามั่ง
อยู่
เปลี่ยนให้เราใหม่นะ ได้แล้ว อันนี้ไม่ต้องทำความสะอาดยาก แค่ตัดขามัน
ใหญ่มากเลยนะ
อ่อน อุยุอันเนี้ย สองไม้สองมือ สาว สาว สาว
คนถ่ายคลิปก็ไม่รู้จะไปทางไหน คนเก็บก็เก็บเร็ว เราก็ไม่รู้เขาจะไปมุมไหน <laughs> ดู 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 ดู
สับขาหลอก
ดู ดู
เอาเซียนเนาะ อย่าทำ อย่าเลียนแบบ
มี พี่เขาบอกว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นเซียนอ้อยสักที
เซียนไม่ว่าง เพื่อนก็ไม่ว่าง เซียนก็ไม่ว่าง ว่างไม่ตรงกัน กว่าจะได้เห็นก็ค่ำแล้วอะติ กว่าจะได้เห็นกัน อุ้ยดอก เสียดายอะ ฉีกได้
ขนาดจับตรงนี้ไปทางนู้นได้ เอาคิดดู คนถ่ายคลิปก็โอ้ย ตาไม่ทันหรอก
คนตายก็ต้องสู้เหมือนคนเก็บ
คนดูสู้
คนดูสู้แต่คนถ่ายไม่สู้
คนดูสู้ด้วยนะ ตาลาย
คนดูก็ต้องสู้เด้
โอ้ย
ดูมันทิ้งไม้เซลฟี่ไว้
จับไม่ถนัด
ดูดอกเล็กมันเอาไว้ให้มันโตอีก นั่งก่อนเพื่อน ดำ
เอาอยู่ๆ ก็มาด่าเราดำ
ดำ เพื่อนทำไมดำจังเลย
อ่ะ
ถึงมาเพื่อน ตีให้ด้วย เห็ดดำที่พี่เคยขายลิตรละ 5 บาทนะ ไปขายลิตรละไอ้นี่เท่ากันให้เราเลย
กลุ่มเห็ดที่เราโพสต์ขายเห็นไหม นั่นแหละ แถวบ้านตาน่ะ เขาก็อยากได้แบบไม่แพงไง
เหรอ อยากได้อะไรแบบไม่แพง
เห็ดนะ ขายก็ แกเล่นมือ
เป็นหรือเปล่า
แกเล่นมือถือไม่ค่อยเก่งอะ ทำอะไรเพื่อน
หาของดำ
ไอ้ดำๆ ไม่เห็นอีกเหรอ ยังจะหาอะไรของดำ
ไอ้ที่ดำหาไม่เห็น ตัวเองก็ใส่ชุดดำ
เก็บเห็ดกระดำ
เห็ดก็ดำ หาก็ไม่เจอ เหยียบอีกต่างหาก แล้วลุกขึ้นได้ไหมเนี่ยเพื่อน มันจะพลาดโอกาส มันจะทำยากกว่าเดิม เรื่องของเรื่อง เพราะว่าคนอพยพเขาขอเยอะ
ดำชมพูครับ
วันนั้นเราขึ้นมาไม่ถึงที่รีบๆ กันเห็นไหม
โอ้ย รีบตลอดแหละค่ะ ไม่เคยมีไม่รีบหรอก
ไม่รีบเพื่อน เพื่อน
ไม่เคย
เพื่อนเจ็บท้อง
ไม่มีวันไหนไม่รีบ ไม่เคย ยังหลายเลยเห็ดแตรดำ เต็มถุงแล้วมั้ง เห็ดแตรดำ
ไปขายไง
ไม่ต้องเสียไอ้ยังไง
ไปซื้อข้างนอกมา แล้วก็เขาก็รู้ป่ากันเนาะ ไม่ได้เยอะ ถ้าเขามา ถ้าเรามาเจอป่า มาเจอแกแหละ เราถึงว่า
สวยมาก เยอะ
หมวกแกแล้วก็บอกเอาหมวกมาให้
โอ้ ได้ถุงยังใหญ่เลยอะ โอ้โห
มีถังอยู่นะ
เก็บก่อน
ถามเขาก่อนว่าเขาไปทำงานกี่โมงบ้าง ตามเขาไปดู เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็มีเยอะ โอ้ย
เราไม่เห็นเห็ด
มันจะเห็นได้ยังไงในเมื่อเซียนเห็น
โอ้ย ไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย ดอกอย่างงามเลย
อะไรเดินผ่านเห็ดเราก็ว่า เอ้า มันยังไงของมัน
เห็นตา
โอ้โห ดอกสวย
ตาจะบอดสีแล้วเพื่อนเลย
จูนไม่ทัน ถุงมาก่อน หายัง
ถ่ายแล้ว เมื่อกี้หาอีเหลืองไม่เจอ หันไปเจอ
ดีเราไม่เหยียบ
หันไปเจอไอ้ดำมันกลุ่ม มันหายากเห็ดดำอ่ะ
ดีเราไม่เหยียบ
มันไม่ค่อยเห็นเหมือนเห็ดมันปูเนาะ
เราเดินข้างหลังแกนั่นน่ะ เสียงรถหรือเสียงอะไรวะ
เสียง เอ
นี่ก็มองไม่เห็นนะเนี่ย
ข้างล่าง ไอ้ดอกหนึ่ง โอ้ยครับ
แกดู
นี่คือจอมยุทธเด้ <laughs> วันๆ เนี่ยมือไปทำอะไรถ่ายแต่รูป นี่คือจอมยุทธเด้ นี่ได้ไอ้นี่ถุงยังใหญ่เลยจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวถ่ายคลิปใหม่กันนะ บ๊ายบาย
อะไรเนี่ยเรา